องค์ราชบุตรอัญเชิญ กระหม่อมชั้นหลวงชาติได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ จำได้ว่าเป็นเสียงของพระองค์ท่านมหาราชา ภาพที่กระหม่อมชั้นเห็น มีดในปักกลางทรวงอกของพระองค์ท่านมหาราชา กระหม่อมชั้นเพียงแต่จะช่วยเหลือ กระหม่อมฉันจึงชักอาวุธออกกระหม่อมฉันไม่ใช่คนทำร้าย
ไอ้หลวงชาติ สิ่งที่ข้าอัญเชิญเห็น มันช่างย้อนแย้ง หลวงชาติเป็นคนที่ข้าอัญเชิญไว้ใจมากที่สุด
พระองค์ท่าน
เข้านอกออกในพระตำหนักของเสด็จพ่อได้เพียงคนเดียว
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
สิ่งที่เห็น มันคืออะไรวะ
ใจเย็นๆก่อนลูก
ประวัติกระหม่อมฉันไม่เคยด่างพร้อย กระหม่อมฉันไม่เคยคิดทุรยศ
ไม่จริง มึงน่ะมันไอ้วายร้ายไอ้ชายตอแหล คนอย่างมึงน่ะมันอสรพิษ ที่แฝงอยู่ใต้บัลลังก์มึงคิดจะชิงอำนาจจากสมเด็จพระราชบิดากูใช่หรือไม่
องค์ราชบุตรพิชิต จะกล่าวหาใคร ควรจะมีมูลความ มิใช่ท่าน มากราบประนามชี้หน้าข้าซึ่งเป็นผู้ใหญ่
หลักฐานซึ่งหน้าขนาดนี้ยังไม่ชัดพออีกเหรอ
ข้าบอกให้ท่านหยุด
เราไม่หยุด
ข้าไม่ได้ทำท่านจงหยุด
เจ้าทำเจ้าคือคนร้าย
ไอ้บัดซบ
ไอ้
พระองค์ท่าน
ใจเย็นๆก่อน อะไรกันเนี่ย
เหตุไฉน ใหญ่ทำเอิงเอย ระยำคน
องค์อัญเชิญ
หลวงชาติ
หายแล้ว เรื่องใหญ่แน่
เป็นคนทำผู้เจ้าค่ะ
มึงมันเลวเหลือล้น นี่มึงมันเลวเหลือล้น คนละยำ
ใช่ระยำมาก ไอ้แล้ว
โปรดก่อนฟังก่อนเอ่ยด้วยน้ำคำ
ไอ้หลวงชาติ
หลวงชาติไม่ได้คิดกระทำไม่ได้มีจิตใจระยำเอ่ย ตัดติดดิน
พี่พิชิต
พระเจ้าข้าเสด็จพี่
ในเมื่อไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง มันกล้าลองดี เพราะฉะนั้นทหารทุกคน ฟังคำสั่งของข้าอัญเชิญ
พระเจ้าข้า
ไล่ตามจับตัวไอ้หลวงชาติ ถ้าหากจับเป็นไม่ได้ ให้จับตายมาขึ้นเฝ้าเรา
เว้นเสียแต่องค์ราชบุตรอัญเชิญเท่านั้น
ช้า
เชิญ
ถ้าใครกล้าจับตัวกูก็มาดิ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ก็เข้ามา ก็เข้ามา
เฮ้ยจับตัวด้วย จับตัวไม่ได้เฮ้ย
คุณปัญญาช่วยเร่งไมค์เสียงของตัวน้องนุ่นด้วยครับ